สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ยโสธรานะคะ ออกมาจากสวดมนต์ภาวนานะคะ เป็น อี พี ที่สามของวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นวันที่อากาศร้อนมากนะคะ เกือบจะประ สามสิบเก้า องศาถึง สี่สิบ องศา ช่วงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยร้อนระอุมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม ต้องหนีไปอยู่ห้องแอร์ ต้องหนีไปเดินอยู่ห้างทีเดียวนะคะ ดังนั้นทุกๆท่านก็ต้องรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แต่สิ่งที่จำเป็นไปกว่านั้นก็คือจิตของเราจะต้องเป็นผู้ที่มีศีลธรรมนะคะ ต้องมีศีลธรรมบำรุงจิตนะคะ ถ้าเรามีศีลธรรมอยู่ในจิตวิญญาณของเราแล้ว อากาศจะร้อนรุ่มขนาดไหนก็ตาม เราก็สามารถที่จะผ่านพ้นในสิ่งเหล่านั้น แล้วก็มีแนวทางมีหนทางในการที่จะทำให้ตนเองนั้นอยู่รอดปลอดภัยได้นะคะ แต่ถ้าอากาศร้อนใจของเราร้อนไปด้วยนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ความพังพินาศย่อยยับย่อมเกิดขึ้นกับเราได้ อารมณ์ของเราก็จะควบคุมไม่อยู่นะคะ แล้วก็ระบบร่างกายของเราก็จะเดือดเลือดพล่านนะคะ เลือดลมก็จะไหลเวียนด้วยความรวดเร็ว บางคนก็เป็นสโตรก บางคนก็ช็อก บางคนก็หมดสติด้วยความร้อนด้วยอากาศที่ร้อนอย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นตามแนวทางของยโสธราเนี่ยนะคะ ในช่วงอากาศร้อนเนี่ยนะคะ อาจารย์จะ ค่อนข้างที่จะ เอ่อดูแลตนเอง อย่างเช่นช่วงเดือนเมษาอาจารย์จะไม่ไปเที่ยวเลยนะคะ อาจารย์จะปิดตัวเองอยู่ที่วัดนะคะ อาจารย์จะอยู่ที่วัดแล้วก็อาจารย์จะเน้นในเรื่องของการนั่งสมาธิเจริญภาวนาสวดมนต์ ยิ่งช่วงเล่นสงกรานต์นี่อาจารย์จะกลัวมาก อาจารย์จะไม่กล้าออกมาเลย เพราะว่าเราเคยได้ยินข่าวบางทีก็ชนกัน บางทีก็ขี่รถคว่ำ บางทีก็คนล้มตายกันมากมายหลากหลายนะคะ บางทีก็ขโจรขโมยกัน บางทีก็ตบตีฆ่าฟันยิงแทงกันมากมายหลากหลายเหลือเกิน แล้วก็เพื่อนอาจารย์หลายคนก็โดนฆ่าตายในช่วงสงกรานต์นะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกัน แทนที่ตนเองจะมีชีวิตอยู่จนมาถึงปัจจุบันนี้ตนเองก็ต้องตายตั้งแต่อยู่ตั้งแต่มัธยมต้นนะคะ อยู่มสามนะคะ ก็มาตายแล้วอย่างเงี้ย หลายคนนะคะ หลายคนบางคนก็ผูกคอตายด้วยอารมณ์ที่ร้อนด้วยความรักที่ไม่สมประกอบ ด้วยความ ด้วยความรักที่ไม่ไม่สมประสงค์รักเขาเขาไม่รักเรานะคะ เป็นผู้ชายที่ไปรักผู้หญิง ผู้หญิงปฏิเสธก็ไปผูกคอตายไปอะไร พ่อแม่ก็คร่ำครวญร้องไห้เหลือเกิน นี่จึงเป็นแนวทางของ ของ ของสิ่งมีชีวิตว่าในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ย ธรรมะเป็นสิ่งที่ดี ธรรมะเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่เลิศ และธรรมะเป็นสิ่งที่สามารถมาเยียวยามาควบคุมจิตและพฤติกรรมของเราได้อย่าง อย่าง อย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียว ดังนั้นชีวิตของความเป็นมนุษย์จึงปราศจากธรรมะไม่ได้นะคะ ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติที่เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องจัดการกายของเราอารมณ์ของเราอย่างไร ให้ร่างกายอยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างไร ให้จิตวิญญาณของเราอยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างไร อย่างเนี้ย เมื่อเกิดอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เกิดปัญหา เกิดภาวะทุกข์ต่างๆเกิดขึ้นกับเรา เรามีแนวทางในการจัดการจิตวิญญาณของเราอย่างไร เรามีแนวทางในการจัดการร่างกายของเราอย่างไร ให้เป็นการจัดการที่ถูกต้องนะคะ ให้เป็นแนวทางที่แม่นยำและถูกต้องและงดงามที่สุดในชีวิตนี้ที่จะพึง จะพึง จะพึงอยู่ จะพึงเข้าใจ จะพึงได้รับในสิ่งเหล่านั้นได้นะคะ บางคนก็ต้องไปกินเหล้าเพื่อย้อมใจ บางคนก็กินยาฆ่าตัวตาย บางคนก็กระโดดตึกตาย บางคนก็กระโดดตัดหน้ารถนะคะ ก็มีที่เราเห็นที่อินเดียนะคะ กระโดดไปตัดหน้ารถเลย รถใหญ่สิบล้อก็เหยียบตายคาที่เลยนะคะ บางคนก็กินยาตาย บางคนก็กระโดดตึกตายอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สามารถที่จะจัดการอารมณ์ความคิดของตนเองได้ ดังนั้นนะคะ การที่เราไปทำอย่างนั้นถือว่าเป็น เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแล้วก็ผิดพลาด แล้วก็น่าเสียดายอย่างยิ่งเลยว่า เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากเลยว่า ชีวิตนะคะ กว่าพ่อแม่จะฟูมฟักเลี้ยงดูให้เราเติบใหญ่ แล้วก็ในช่วงที่เรามีร่างกายที่แข็งแรงในช่วงที่เราสามารถที่จะดูแลครอบครัว สามารถที่จะประคับประคองพ่อแม่ สามารถที่จะเป็นเรี่ยวแรงในการช่วยดูแลพ่อแม่ได้ ด้วยร่างกายของเราที่เราเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ เราก็กลับมาเอาแต่ใจตัวเองว่าถ้าไม่ได้ในสิ่งที่ชอบใจฉันก็จะไม่อยากจะอยู่แล้วนู่นนี่นั่น เอาเรื่องอย่างอื่นมามีความสำคัญมากกว่าครอบครัวมากกว่า จิตสำนึกของพ่อแม่มากกว่าความสำนึกที่มีต่อพ่อแม่ ไม่ได้นึกว่าเออพ่อแม่กว่าจะเลี้ยงดูเรามา พ่อแม่กว่าจะฟูมฟักเรา พ่อแม่กว่าจะส่งเสียให้เราร่ำเรียนอ่านเขียน พ่อแม่ของเรากว่าจะป้อนข้าวป้อนน้ำเรามา อยู่ๆเนี่ยเราจะมาฆ่าตัวตายเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง อยู่ๆเราจะมาผูกคอตายด้วยสิ่งที่มันไม่สมหวัง หรืออยู่ๆที่เราจะมานั่งเครียดโดยไม่มีหลักการและเหตุผล แต่ถ้าเรามานั่งนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ว่าถ้าเราตายแล้วท่านเหล่านั้นจะอยู่อย่างไร ถ้าเราตายแล้วเราจะสร้างให้ท่านเกิดน้ำตาหรือไม่ หรือถ้าเราเป็นอะไรไปเวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเวลาท่านแก่ชราแล้วเนี่ย เรามีลูกคนเดียวด้วย หรือว่าเราเป็นหัวหลักของครอบครัวด้วยเนี่ย ท่านเหล่านั้นจะรู้สึกอย่างไรนะ เพราะว่าในฐานะที่พ่อแม่นะมีลูกและลูกตายเนี่ย ความเจ็บปวดเนี่ยมันทุกข์ระทมมาก สุดที่จะ พูดได้นะ เวลาเขาเรียกว่าสุดที่จะขื่นขมทีเดียวนะคะ ดังนั้นอาจารย์ก็เลยมามองตัวเองว่ากว่าที่อาจารย์จะเกิดมาได้เนี่ย อาจารย์มีพ่อแม่ที่ลำบากและยากจน แต่ไม่ใช่ว่าจนจนไม่มีอะไรเนาะ ก็เป็นครอบครัวที่เด็ดผักหักฟืน เป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดาประกอบเกษตรกรรม ธรรมดาปกติที่อาจารย์ยังไม่ได้เรียนในระดับปริญญาโทปริญญาเอกอะไร สมัยแต่ก่อนอาจารย์ก็อยู่ชุมชนบ้านนอก อ่า ไปเกี่ยวข้าว ไปเกี่ยวข้าว ไปดำนานะคะ ไป ขุดปูไปหาตักกบตักเขียดไปหาอยู่หากินตามป่าตามเขา หาเลี้ยงดูครอบครัวหาเลี้ยงดูพ่อแม่ของเราไปอย่างเงี้ยเป็นต้น จนเราเติบใหญ่มาจนถึงปัจจุบันนะคะ อายุเราก็ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ซึ่งมันเป็นช่วงที่เราทำงานได้ มันเป็นช่วงที่เรามีสติมีปัญญามีความคิด มันเป็นช่วงที่เรารู้จักโลก มันเป็นช่วงที่เรามีสังคม มีภาษีสังคม มีรู้สังคม รู้โลกกว้าง ไปโน่นมานี่ไปต่างประเทศไปอะไรได้ เรามีโอกาส เราเห็นโอกาสต่างๆมากมาย ส่วนพ่อกับแม่ของเราก็เริ่มแก่ เริ่มชราลงนะคะ บางทีท่านอาจจะตายไปก่อนเราก็ได้ แต่ถ้าท่านยังไม่ตาย ท่านยังอยู่กับเราเนี่ยนะคะ ในฐานะที่เราอยู่ในอายุขนาดนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาพัฒนาตัวเอง มาจัดการตัวเอง แต่ถ้าในช่วงที่มัน มัน มันอุกฤษในชีวิตเนี่ยนะคะ อาจารย์ขอแนะนำว่าเอาบางส่วนของเราเนี่ยนะคะ บางชั่วโมงเนี่ยเข้ามาวัดหน่อยนะ มานั่งสมาธิหน่อยซิ ไปหามุมสงบให้กับตัวเองหน่อยซิ มีหนังสือธรรมะไปเปิดอ่านบ้าง เดี๋ยวนี้มี YouTube มากมายเหลือเกินที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความเกิดความแก่ความเจ็บความตายในการแก้ไขปัญหาหรือธรรมะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือประวัตินะคะ พุทธประวัติขององค์นู้นองค์นี้นะคะ ที่ทำออกมาในช่องของเป็นการช่อง YouTube เป็นการนำเสนอไปฟังบ้างนะคะ เผื่อเราจะมีสติ เผื่อเราจะเกิดปัญญา เผื่อเราจะเกิดแนวคิดในการที่จะวางแผนชีวิตของตนเองให้มันรัดกุมให้ดีกว่านี้ ดังนั้นในช่วงเดือนเมษาเนี่ยอาจารย์ไม่เคยไปเที่ยว ไม่เคยไปเล่นสงกรานต์ ไม่เคยได้ไปสาดน้ำให้มันเปรอะเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่า อาจารย์คิดว่าออกไปเล่นได้มันก็คงไม่มีใครสาดน้ำเราอะ เพราะเราอาจจะเป็นคนไม่สวย เราอาจจะเป็นคนหน้าตาไม่ดี มันไม่มีผู้ชายคนไหนอยากจะมาสาดน้ำ อยากจะมาปะแป้งเราหรอก อย่างเงี้ยเนาะ แล้วอาจารย์ก็เลยรู้สึกอาจารย์กลัวนะคะ ยิ่งอาจารย์อยู่ในเมืองด้วยเนี่ยนะคะ ตอนเช้าขึ้นมาในรถ โอ้โฮ ชนกัน เห็นว่ารถ อ่า ช่วงประมาณเดือนก่อนนี่ โอ้โฮ ชนคนตาย สอง คนทีเดียวนะ กำลังปั่นจักรยานที่จะมาออกกำลังกายช่วงเช้าตรู่ แล้วก็ ก็มีคนหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นราชการด้วย ก็กินเหล้าเมาออกมาจาก สถานที่บันเทิง ก็ขี่ออกมาก็มาชน อ่า ผู้ชายกับผู้หญิงก็ตายคาที่ ทั้งๆที่คนที่เขามาออกกำลังกายนะ ลูกเขาก็รออยู่ที่บ้าน เพราะว่าเขาก็อยากจะมาออกกำลังกายให้ร่างกายของเขาน่ะมัน มันฟิต ให้ร่างกายของเขาอะมันไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ให้ร่างกายของเขาน่ะมันมีความ ความแข็งแรงเพื่อที่เขาจะได้ไปทำงานต่อสู้เพื่อชุมชน ต่อสู้เพื่อครอบครัวของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ชีวิตของครอบครัวเขาต้องดับมอดไป เพราะ เพราะผู้นำครอบครัวน่ะได้สิ้นชีวิตลง แล้วลูกเขาที่อยู่ที่บ้านเขาจะรู้ไหมว่าพ่อแม่เขาตาย เขาจะรู้ไหมว่าพ่อแม่ของเขาถูกรถชนตาย อาจารย์เห็นต่อหน้าต่อตาแล้วอาจารย์รู้สึกกลัวมากนะคะ กลัวมาก ดังนั้นอาจารย์ก็เลยช่วงเดือนเมษาเนี่ยนะคะ มันเป็นช่วงที่ช่วงเดือนเมษาหนึ่ง แล้วช่วงปีใหม่หนึ่งเนี่ยอาจารย์จะเข้าวัด ถือศีลสวดมนต์ไหว้พระหามุมสงบ แล้วเราก็ได้ศึกษาธรรมะโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเหล่านี้ชีวิตของเราก็จะปลอดภัย เราไม่รู้หนังสือตัวไหนเราก็เอาหนังสือมาอ่านแต่อยากรู้วิจัยเรื่องไหนก็เอาวิจัยนั้นมาอ่าน พอถึงเวลาว่างเราก็เปิดอ่านหนังสือเปิดอ่านตำรับตำราของเรา เพื่อที่จะพัฒนาตามสายงานต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอีกลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตนเองแล้วเป็นการเซฟชีวิตของตนเองด้วยนั่นเองตามสไตล์ของอาจารย์ดอกเตอร์ยโสธราศิริภาประภากรนะคะ ดังนั้นก็ขอยุติการนำเสนอว่ารักษาชีวิตในช่วง ในช่วงวิกฤตนะคะ อย่างเช่นช่วงเดือนเมษาหรือช่วงปีใหม่ เราจะรักษาชีวิตของเราอย่างไร หรือในช่วงทุกช่วงก็ตามที่มันเกิดวิกฤตเกิดขึ้นกับเรา หรือเกิดภาวะปัญหาเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยหลักธรรมอะไรในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เพราะชีวิตของเรามีค่า ชีวิตของเรามันมีค่ามากเกินกว่าที่เราจะไปกินยาตาย ไปผูกคอตาย ไปกระโดดตึกตายนะคะ ไปฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยเป็นต้น คำนึงแล้วก็คิดย้อนไปถึงคนข้างหลังอีกนิดหนึ่งว่าคนข้างหลังเขาจะอยู่อย่างไร เขาจะมีความคิดอย่างไร และเขาจะน้ำตาอาบแก้มอย่างไร ปล่อยให้ชีวิตของเราถ้ามันจะตายปล่อยให้มันตายเองเถอะค่ะ ถ้ามันจะตายก็ปล่อยให้มันตายเองไปเลย เพราะชีวิตของคนเราน่ะ ถ้าเรารักษาดีขนาดไหนได้ พอสุดท้ายมันตายมันก็คือตายนะ ชีวิตของคนนะ แต่อย่าไปฆ่าเลย อย่าไปฆ่าตัวเอง อย่าไปทำบาปตัวเองขนาดนั้น รักษามันไว้ มีหนี้สินอะไรวางไว้ก่อน ขนาดคนเขามีหนี้เป็นพันๆล้าน บริษัทเขาล้มละลาย เขายังกลับมาฟื้นฟูชีวิตของเขาได้ เขายังกลับมายืนได้ ด้วยรอยยิ้มด้วยสติด้วยปัญญาอันยิ่งใหญ่ของเขา เขาระดับนั้นทำไมเขาถึงสามารถทำอย่างนั้นได้ แต่เราติดหนี้แค่ล้านสองล้าน แสนสองแสน สามสี่แสนน่ะ มันไม่ตายนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปก่อน แล้วก็ลืมตาอ้าใหม่แล้ว ลืมตาอ้าปากใหม่ แล้วก็ค่อยคิดใหม่ทำใหม่ แต่สิ่งสำคัญและจำเป็นมากที่สุดคือ เราต้องรักษาลมหายใจของเราเอาไว้ อย่างไร ทั้งจิตวิญญาณทั้งร่างกายที่สามารถที่จะ declare ที่สามารถที่จะ move on ที่สามารถที่จะมีอารมณ์ที่จะทำให้เราอยู่อยู่ได้ แล้วก็เป็นอารมณ์ที่อยากให้เราอยู่ในโลกนี้ แล้วก็เดินต่อไปด้วยความผาสุกแล้วก็มีความสุขนะคะ หวังว่า คลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ